สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้าน สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ทุกๆประเทศนะคะ ที่มีคนไทยไปอยู่ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิป แล้วก็มากดติดตามให้นะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆเนาะ ก่อนที่เราจะไปเล่าข่าวนะคะ เกี่ยวกับหนุ่มจินตนาการที่ขุดคลิปเก่าๆออกมาเปิดเผยนั่นแหละค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเนาะ คือยูทูบเบอร์หรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ชอบไปหาเห็ดแล้วก็เห็ดละโงกนี่แหละค่ะ คือ มายเลิฟเจเจ ก็อยากจะเล่าสู่กันฟังเนาะนะคะ คือ มายเลิฟเจเจ ก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ คนในหมู่บ้าน มายเลิฟเจเจ นี่แหละค่ะ บ้านติดกัน ที่ดินติดกันนี่แหละค่ะ เขาไปเก็บ ตัวเขาไม่ได้ไปเก็บหรอก แต่เป็นพี่เขานะคะ ไปเก็บเห็ดละโงกมา และเขาก็เอาเห็ดละโงกนั้นน่ะนะคะ ไปกิน แล้วเขาก็ตายนะคะ คือมันเป็นเห็ดละโงกหินนะคะ เห็ดละโงกนมกวางที่เขาเรียกกันนะคะ เห็ดละโงกหิน เห็ดละโงกนมกวางนะคะ มันเป็นพิษค่ะ มันมีพิษนะคะ เขาก็บอกนะคะ มันจะมีบางทีมันกินได้บางพื้นที่ แต่อย่าไปกินดีที่สุดนะคะ หลังมันจะออกหม่นๆนะคะ เทาๆนะคะ จะขาวก็ไม่ขาวนะคะ มันเหมือนเห็ดละโงกขาว เหมือนเห็ดละโงกทั่วไปนะคะ แต่ว่าหลังมันน่ะจะออกหม่นๆเทาๆนะคะ ทุกคน อย่าเก็บมากินเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเพื่อนกันเนี่ยนะคะ เป็นพี่เราอยู่ 2 ปีนี่แหละค่ะ แกไปนะคะ เก็บแล้วก็เอามากิน น้องสาวก็เตือนแล้วนะ คือน้องสาวของไมเลิฟน่ะ เพราะบ้านติดกันเนาะ น้องสาวบอกว่า อย่าเก็บ อย่ากินนะ เห็ดอันนี้นะมันอันตราย มันถึงตายได้ไง เพราะมันเป็น คือทางคนอุบลเขาจะเรียก เขาไม่เรียกเห็ดละโงกหิน ไม่เรียกเห็ดละโงกนมกวางนะคะ ทางอุบลเขาจะเรียกเห็ดละงากนะพี่น้องนะคะ เห็ดละงาก คนอีสานเอิ้นเห็ดละงากนะคะ มันคือเห็ดละโงก คือทุกอย่างนี่แหละค่ะ แต่ว่าไอ้ผิวข้างบน ข้างบนดอกเห็ดมันน่ะ มันบ่เป็นสีขาว ขาวนวลนะ มันเป็นสีออกมนๆนะคะ คือคนอุบลเขาจะเรียกเห็ดละงากกันเนาะนะคะ นั่นแหละค่ะ มันเป็น ถ้าเราเข้าไปดูตาม Google มันก็จะบอกว่าเห็ดละโงกหิน เห็ดละโงกนมกวางนะคะ คือเก็บมากินแล้วมีพิษอันตรายถึงตายนะคะ คือเขากินไปนะคะ กินช่วงเย็นเนาะ พอประมาณเที่ยงคืนน่ะ มันออกฤทธิ์ค่ะ มันออกฤทธิ์แล้วเขาก็ท้องเสีย ใครทานข้าวอยู่ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะท้องเสียแล้วก็อ้วกคือสลับกันคือไม่ได้ อะไรเลยนะคะก็ไปโรงพยาบาลแต่ว่าก็รักษาไม่ทันเนาะนะคะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของเพื่อนด้วยแล้วกันนะคะกับเพื่อนบ้านเนาะเพื่อนบ้านติดกันนะคะคือสนิทกันนะว่างั้นเถอะนะคะ ทีนี้ ก็ อยากจะเอามาบอกกันเนาะคือเราเป็นห่วงนะคะคน เห็นคนที่กกอกชอบไปเก็บนะคะหรือแม้แต่ ใครก็แล้วแต่ที่หาเห็ดช่วงนี้นะคะ ห่วงนะคะเพราะว่ากินแล้วมันตายตายจริงๆค่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะไปล้างท้องทันนะคะคือ เห็ดไอตัวนี้น่ะพอมันออกพิษเนี่ยมันออกพิษจริงๆคือตายตายทันทีเลยอะ ล้างไม่ทันก็ตายเลยค่ะเพราะมันไปทำลายข้างในเราหมดเลยนะคะ คือไอตับไตไส้พุง ไต ไอตับของเราเนี่ยพอมันไปทำลายมันก็จะเป็นระบบเหมือนเน่าข้างในนะคะมันเน่าแล้วมันก็บวมพองนะคะจากที่ เรา นะคะคนที่กินเห็ดแล้วมันเป็นเห็ดพิษนะคะคนที่มีพิษ นะคะพอมันไปทำลายระบบข้างในเรามันเข้า กระแสเลือดนะคะ มันก็ไปทำลายทุกอย่างที่อยู่ข้างในเรานะคะก็เลยห่วงก็เลยเอามาพูดมาบอกนะคะทุกคนเนาะ ทีนี้เรามาวกถึงหนุ่มจินตนาการทีนี้เพราะว่าเตือนไปแล้วเนาะเรื่องเห็ดนะคะก็คือด้วยความห่วงใยนี่แหละเพราะเรา เห็นเหตุการณ์คือเพื่อนเพื่อน ติดกันเลยนะเนาะเราก็เลยสลดใจอะค่ะก็เลยอยากเอามาเล่าต่อนะ สำหรับใครที่ชอบกินเห็ดละโงกนะคะเนาะ วกมาที่หนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริงค่ะทีนี้ก็คือ ต่อให้หนุ่มจินตนาการขุดคุยทุกคลิปที่มีอยู่ในโทรศัพท์เขาเลยล่ะค่ะมันก็ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ คลิปที่เอาออกมาเปิดคลิปที่เอามานำเสนอว่าเด็ดๆคลิปหลายๆคลิปที่อยู่ในโทรศัพท์นั่นแหละค่ะ ขุดออกมาให้หมดเลยค่ะขุดยังไงมันก็ไม่มีผลอยู่ในคดี นะคะเพราะมันเป็นคลิปครอบครัวของตัวเองเป็นคลิป ที่ตัวเองทำอะไรบ้างนะคะในแต่ละวันที่ผ่านมาก่อนจะเกิดเรื่องใช่ไหมคะทุกคนมันไม่มีคลิปไม่มีอะไรที่มันจะสำคัญ ไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้ คดีที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะเพราะมันเป็นคลิปของครอบครัวตัวเองนะถ่ายทำในครอบครัววิถีชีวิตของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเอาภาพที่ตัวเองไปเป็น วิทยากรอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เอามาขึ้นปกเอามาพูด มันไม่มีผลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยในคดีของลุงป้าเนี่ยนะคะ เพราะมันเป็นการกระทำของตัวเองคลิปเก่าๆของตัวเองเอาออกมา พูดง่ายๆเอามาอวด FC ตัวเองว่าเมื่อก่อนตัวเองทำอะไรทำงานอะไรอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ ซึ่งมันไม่มีผลเกี่ยวกับคดีเลยนะคะ ต่อให้ขุดทุกคลิปที่ออกมาจากโทรศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนเครื่องเก่าเครื่องใหม่ที่มีอยู่อะ มันก็ไม่มีทางที่จะทำให้ลุงนะคะ ไปโดน288แน่นอน เพราะ คลิปต่างๆนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับลุงเลยใช่ไหมคะทุกคน ไม่มีอะไรเกี่ยวกับป้าเลย ไม่ว่าจะแชร์ป้ายังไง แชร์ลุงยังไง ไปถามหาป้าหากระสอบปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ที่มายเลิฟเจพูดไปเมื่อวานนี่แหละค่ะเนาะ กระสอบปรุงกระสอบปุ๋ยที่บอกหาแต่กระสอบปุ๋ยใหญ่ๆ กระสอบปุ๋ยเล็กๆไม่เอานั่นแหละมันไม่มีผลอะไรที่จะมาเกี่ยวกับคดีเลย เพราะว่าไม่ว่าป้าจะไปถามหาอะไรก็แล้วแต่นั่นมันคืออดีตก่อนที่มันจะเกิดเรื่อง ใครจะไปคิดว่าอะไรนะฉันจะต้องหากระสอบมาตุนไว้คิดการใหญ่อย่างนั้นเลย ถ้าคิดการใหญ่ขนาดนั้นเขาไม่ซื้อเองมาไม่ดีกว่าเลยกว่าที่เขาจะไปถามกับคนในครอบครัว ถ้าคิดจะทำร้ายคนในครอบครัวนะ ทำไมเขาต้องไปถามหากระสอบคนในครอบครัวสมองตื้นมากเลยนะเนี่ย นะคะ ถ้าคนที่คิดจะเป็นคนร้ายหรือคิดจะทำร้ายผู้อื่นเนี่ย เขาจะไปถามคนในครอบครัวที่เขาจะไปทำร้ายทำไมใช่ไหมคะ FC ลุงป้า มันก็ต้องไปหาจัดการซื้อเองใช่ไหมคะ จะต้องมาให้คนอื่นรู้ได้ไงว่าตัวเองอยากจะทำอะไร คิดวางแผนจะทำอะไร คงไม่มีใคร ที่เป็นผู้ร้ายอยากจะให้ผู้อื่นรู้ใช่ไหมคะ ก็ต้องไปหาเสาะหาแสวงหา ด้วยตัวเองนะ ใช่ไหมคะ ไม่เห็นเหลือดูข่าวไหมไอ้หนุ่มจินตนาการดูข่าวไหมที่เขาอยากจะทำร้ายผู้อื่นนะหรือว่าทำร้ายผู้อื่นโดยพลาดพลั้งไปนะ เขาออกไปสรรหาเองเลย ไม่ว่าจะเป็นถุง ไม่ว่าจะเป็นเชือก ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้าง มันสรรหาของมันเองนะคนที่มันคิดไม่ดีนะ ใครเขาจะไปถามหาไอ้คนที่ในครอบครัว ที่วันหนึ่งจะไปรู้ได้ไงว่าคนในครอบครัวของตัวเองจะจากไปนะใช่ไหมคะทุกคน ถ้ารู้ล่วงหน้าเขาจะไปถามหาทำไมถ้าคนที่คิดจะทำนะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือ อยากให้หนุ่มจินตนาการนะหยุดใส่ร้ายพี่สาวตัวเอง หยุดใส่ร้ายพี่เขยตัวเองได้แล้วนะคะ จะบอกว่าลุงไม่ใส่ใจ ใช่ลุงเขาบอกว่า ไอ้คนนี้จะพูดอะไรให้มันพูดไปไม่ใส่ใจ แต่พูดแต่ละครั้งคือนะคะ เอาสิ่งที่มันไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เลยออกมาว่าไม่ว่าจะ พูดในทางใส่ความกันลอยๆก็พูดได้อย่างนั้นหรือนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยพูดเนี่ยมันไม่มีทางหรอกค่ะว่าลุงจะไป ติดหรือว่า ถูกดำเนินคดีโอ๊ยเจ็บคอ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ